สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่อีกแล้วนะครับ ที่เป็นตัวแทนสภานักเรียนนะครับ
วันนี้มีแขกรับเชิญหน้าใหม่ไฟแรงมาด้วยนะคะ
น้องๆอยากรู้ไหมครับ ว่าเป็นใคร ถ้าน้องๆอยากรู้เรามาช่วยนับกันนะครับ สาม สอง หนึ่งได้
เอาละค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูการฝึกซ้อมกีฬาขยายโอกาสของน้องๆกันนะคะ เอาละค่ะ เราไปดูการฝึกซ้อมกันค่ะ แต่ก่อนอื่นขอเปลี่ยนชุดก่อนค่ะนี้เหงื่อเต็มแล้วค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะพี่อยู่ในสนามเปตอง
Wow.
พี่จะมาสัมภาษณ์กันนะคะ น้องแข่งกีฬาอะไรอยู่คะเปตอง มากี่วันแล้วคะ น้องอยากให้ใครเป็นกำลังใจให้น้องคะในโรงเรียนนี้คุณครูค่ะ แล้วจะไปแข่งไหนคะน้องวันไหนเหรอคะยี่สิบสี่ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่กับท่านผอค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ
ค่ะ
ขอ ให้ผอให้กำลังใจน้องๆที่กำลังซ้อมหน่อยได้ไหม
อ๋อได้เลยครับก็การแข่งขันในปีนี้นะครับพวกเรามุ่งมั่นตั้งใจเนาะในการฝึกซ้อมเป็นอย่างดีอยู่แล้วเพราะงั้นก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนเลยนะครับในนามตัวแทนของโรงเรียนบ้านหนองงูเหลือมของเราปีนี้นะต้องคว้าแชมป์ให้ได้นะครับสู้ๆ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่อยู่ในสนามบอล เอาล่ะ มาสัมภาษณ์กันค่ะ น้องคะ น้องกำลังซ้อมอะไรอยู่คะ
บอลครับ
Wow.
น้องไปแข่งวันที่เท่าไหร่เหรอคะ
ยี่สามครับ
น้องอยากได้กำลังใจจากใครเหรอคะ
คุณครูครับ
ขอบคุณค่ะ
Wow.
อ๋อ เดี๋ยวพี่นะคะ จะพาไปดูคุณครูฝึกซ้อมนักกีฬาที่หล่อหล่อกันนะคะ จุดนี้นะคะ คุณครูคะ
ถ้าไม่รักกันฉันจะท่องคาถามนต์สาลิกาลิ้นทองมาใจ
นะคะ
ครับ
คุณครูกำลังซ้อมกีฬาอะไรอยู่เหรอคะ
กีฬาฟุตบอลครับฟุตบอลแปดคนครับ
Wow.
อ๋อค่ะ คุณครูรู้สึกไงกับการซ้อมๆการฝึกซ้อมของน้องๆบ้างคะ
ครับก็เป็นไปได้ดีครับ แต่มันก็ยังมีข้อที่เราต้องปรับปรุงกันอยู่ นะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงซ้อมเพื่อนำ ข้อผิดพลาดมาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่เราจะไปแข่งกันที่โรงเรียนวัดตะก้องครับ
ค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ พี่อยู่ในสนามวอลเลย์บอล วันนี้พี่จะมาสัมภาษณ์สภานักเรียนตัวแทนสองคนที่ไปแข่งในครั้งนี้นะคะ
Wow.
ถ้าไม่รักกันฉันจะท่องคาถา
นี่คือตัวแทนสภานักเรียนที่จะไปแข่งในครั้งนี้นะคะ น้องแข่งอะไรอยู่คะ
เล่น
วอลเลย์บอลค่ะ น้องไปแข่งวันที่เท่าไหร่เหรอคะ
Wow.
ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
น้องอยากให้ใครเป็นกำลังใจให้น้องดีคะ
ช้าช้า เห็นไวไว
รุ่นพี่คนหนึ่งค่ะ
รู้ตัวอีกทีก็รักเธอไปแล้วและฉันก็
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาสัมภาษณ์คุณครูผู้ฝึกซ้อมของนักกีฬา นี้กันนะคะ
Wow.
คุณครูคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ คุณครูกำลังดูการฝึกซ้อมอะไรอยู่เหรอคะ
กีฬาวอลเลย์บอลครับ
คุณครูรู้สึกยังไงกับการซ้อมครั้งนี้คะ
อ๋อ ฝึกซ้อมเพื่อต้องการไปออสแชมป์ครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่อยู่ในสนามตะกร้อไปสัมภาษณ์กันค่ะ กำลังซ้อมอะไรอยู่คะ น้องไปแข่งวันที่เท่าไหร่หรอคะ น้องอยากให้ใครเป็นกำลังใจให้น้องนี่คะ
รู้ตัวอีกทีก็รักเธอไปแล้วและฉันก็ไม่
รักกันเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เงี้ยเงี้ย